สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของผมจะทำการแก้ไขตำราของผมนะครับ อันนี้หลังจากที่เรา นี่ตำราเล่มนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำไป แต่ว่าตามหลักการต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิตรวจสามท่านนะครับ ทีนี้ท่านก็เมตตาตรวจให้เราแล้ว หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปคือการแก้ไข แก้ไขตามที่ผู้ทรงได้ให้ข้อแนะนำมานะครับ ผมกะว่าจะใช้เวลาแก้ไขสัก 1 สัปดาห์นะครับ เล่มนี้เราก็ใช้เวลาเขียนอยู่นานพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ดีนะครับ ก็มีคุณครูบางท่านคอมเมนต์มาว่า <laughs> อยากได้มาใช้ในการสอนนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมา ณ ที่นี้ แต่ว่าตอนนี้ยังให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับ เราจะทำการแก้ไขนะครับ ผมก็จะทำเป็นคลิปยาวไปเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาหรือว่าข้อคอมเมนต์ต่างๆ นี่ ผมจะพูดได้ไหมนะ แต่ว่าผมก็อยากจะพูดเนาะ <laughs> เผื่อที่ว่าเป็นประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะก็แล้วกันนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ ว่าข้อคอมเมนต์ต่างๆ หรืองานที่เราทำไปเนี่ย อันนี้คือตำราที่ใช้ในการสอนประกอบรายวิชานะครับ วันนี้ก็อาจจะมาในแนวของ จะเรียกได้ว่าเป็นการทำงานนะครับ แล้วก็ข้อคอมเมนต์นี้อาจจะดุเดือดอยู่พอสมควรนะครับ ข้อคอมเมนต์นะครับ ซึ่งมีข้อคอมเมนต์มาแล้วล่ะ ในเนี้ย ในเนี่ย อย่างท่านผู้ทรงคุณวุฒิเมตตา เขียนมานะครับผม เขียนบอกเรามานะครับ เราก็จะพยายามแก้ไข นี่ท่านพับมาเลยอย่างนี้นะครับ นี่คือผู้ทรงท่านที่หนึ่งนะครับ นี่คือผู้ทรงท่านที่สองนะ ท่านก็จะมีการพับมาเลยนะครับ นี่ท่านที่สองนะครับ นะครับ อันนี้ก็อาจจะ พูดง่ายๆนะครับว่าสำหรับผมเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำการ แก้ไขนะ เพราะว่า แต่เราเองก็ต้องทำนะครับ ผมอาจจะพูด ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะว่า งานนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ว่าผม ก็อยากที่จะบันทึกเรื่องราวไว้นะครับ บันทึกสิ่งที่เราทำ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นงานของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะ มาบันทึกไว้นะครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากที่เราไปแคมปิ้งหรือทำสวนนะครับผม อันนี้คืองานอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเป็นงานเครียดเลยทีเดียวนะครับผม ก็เรียนตามตรงนะครับว่า ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนี้ นะครับว่า ก็มีความเห็น มีข้อให้แก้ไขค่อนข้างมากเลยทีเดียว นะครับ ซึ่งก็ขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ที่ให้เราได้รู้ข้อจุดอ่อนหรือข้อบกพร่องของเราเอง นะครับ แล้วก็ เราต้องแก้ไขแล้วก็ส่งให้ท่าน ดูใหม่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ผมบอกไว้เลยนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ โอเค นะครับ ข้อคอมเมนต์อีกส่วนหนึ่งจะอยู่ใน ที่เขาเขียน เป็นกระดาษ นอกจากจะเขียนไว้ในเล่มแล้วนะครับ ยังมีเขียนไว้ในเป็นข้อคอมเมนต์เป็นข้อข้อในกระดาษ นะครับ นี่นะ ยังมีเขียนเป็นข้อข้อในกระดาษนะครับ จะเรียกได้ว่าเยอะเลยแหละ สิ่งที่ต้องแก้ไขนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเอาข้อคอมเมนต์ ที่ปรากฏ อยู่ใน กระดาษนั้นปริ้นออกมาก่อนนะครับ โอเค